เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ แฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่คือรายการ Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าวของ PostToday นะครับ วันนี้ผมชวนคุณกรกิจดิษฐานนะครับ เป็นหัวหน้าข่าวต่างประเทศของ PostToday มาพูดคุย
ครับ
นะครับ ปกติเราก็จะคุยเรื่องสถานการณ์ภายในประเทศนี่แหละ เรื่องโควิดบ้างเรื่องการเมืองบ้าง แต่วันนี้เปลี่ยนอารมณ์นิดหน่อยนะครับชวนคุณกรกิจมาคุยสถานการณ์ของประเทศเมียนมานะครับ
ไปพม่า ครับ
ใกล้ๆเพื่อนบ้านเราของเรานี่เองนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะ
ครับ
แล้วก็มีหลายเรื่องที่กระทบต่อประเทศไทย
กระทบแล้วตอนนี้
กระทบแล้วด้วย
ถึงชายแดนแล้วครับ
โดยเฉพาะปัญหาชายแดนเกี่ยวกับผู้อพยพนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว ก่อนที่จะคุยกรกิจเนี่ยเราไปคุยกับนักข่าวของเราหน่อยนะครับที่
ครับได้ครับ
จังหวัดตากนะครับ ให้นักข่าวของเรารายงานสถานการณ์บริเวณชายแดนสักหน่อยนะครับ เราไปคุยกับคุณอัศวินพินิจวงศ์นะครับ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดตากของ PostToday นะครับ สวัสดีครับคุณอัศวินครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
อัศวินครับ
ครับ คุณอัศวินครับ ตอนนี้สถานการณ์ทั่วๆไปที่บริเวณชายแดนจังหวัดตากเนี่ยฮะ ณ เวลานี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ขออธิบายเบื้องต้นนิดนึงครับจังหวัดตากนั้นเป็นชายแดนไทยพม่าที่มีรอยต่อกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งจะมีหากเกิดเหตุสถานการณ์ชายแดนก็จะเกิดสืบเนื่องต่อไป ต่อกันนะครับ เช่นในกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง2วันที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมา
ครับ
เกี่ยวกับกรณีที่เริ่มจาก ทหารกะเหรี่ยงนะครับที่เข้าไปโจมตีฐานที่มั่นแห่งหนึ่งของทหารของฝ่ายรัฐบาลพม่านะครับจน มีการยึดฐาน ของทหารพม่าได้ต่อมาทหารพม่านั้นก็ มีความโกรธแค้นนะครับและได้ใช้ความรุนแรงเลยนะครับโดยการใช้เครื่องบินนะครับ
ครับ
ในการที่จะเข้าโจมตี ฐานที่มั่นของฝ่ายกะเหรี่ยงรวมถึงหมู่บ้านของที่เป็นที่อยู่อาศัยของชาวกะเหรี่ยงตามแนวชายแดนเมือง หลายหมู่บ้านในเมืองผาปูนซึ่งเป็นเมืองสำคัญของ กะเหรี่ยงชาวกะเหรี่ยงในรัฐกะเหรี่ยง
ครับ
บริเวณแนวชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเช่นอำเภอสบเมยอำเภอแม่เสลียง จนทำให้มีผู้อพยพนะครับ ข้าม ต้องหนีเข้ามา ฝั่งไทยโดยข้ามแม่น้ำสาละวินเข้ามาทางตั้งแต่ อำเภอสบเมยนะครับทางแม่สำแลบอำเภอสบเมยจนถึง แม่เสลียงและขุนยวมบางส่วนครับ
ครับอืม
สำหรับการอพยพเข้ามาของ ชาวกะเหรี่ยงนะครับก็เข้ามาจนถึง2-3 วันที่ผ่านมาก็ประมาณ 2,000 คนเศษนะครับ
ครับ
แล้วได้กระจัดกระจายไปอยู่และซึ่งทาง ฝ่ายปกครองของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ว่าสิทธิชัยหลวงจินดานะครับก็ได้ให้ทางฝ่ายอสนะครับป้องกันจังหวัดนะครับ
ครับ
ได้เข้าส่งกำลังไปดูแลร่วมกับทางทหารกองกำลังนเรศวรนะครับเพื่อให้ความปลอดภัยดูแล รวมทั้งสร้างความเข้าใจให้กับผู้หนีภัยสงคราม ว่า ตอนนี้ทางฝั่งไทยก็ได้ให้การช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ครับ
มีพบว่าเมื่อเช้าก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ 5-7 รายนะครับ
ครับ
ได้ถูกส่งตัวมารักษาในฝั่งไทยซึ่งน่าจะเป็นถูกอาวุธนะครับ
ครับ
แต่ก็อย่างไรก็ตามก็ ทางเราก็นำไปรักษาตัวในเบื้องต้นนะที่จะมีจุดหนึ่งก็ที่ โรงพยาบาลที่อำเภอสบเมยจำนวน5รายโรงพยาบาลแม่เสลียงนะครับ1รายและ โรงพยาบาลศรีสังวาลอีก1ราย
ครับ
นะครับ เมื่อ อาการก็เบื้องต้นก็ไม่หนักหนาสาหัสมากนะครับแต่ว่า ก็ดูแลแล้วนะครับ ในส่วนของผู้ที่หนี ลี้ภัยเข้ามานะครับส่วนหนึ่ง เมื่อเหตุการณ์ดีขึ้นก็ สมัครใจที่จะกลับไป บ้านของเขาก็เองก็เป็นห่วงบ้านอยู่เหมือนกันว่าที่เขาอพยพมาแล้วนั้นจะ
ครับ
ที่บ้านจะเป็นยังไงบ้างก็บางส่วนก็สมัครใจกลับไปแล้วจริงๆแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสัก 300-400 คนที่ยังไม่ขอกลับไปนะครับ
ครับ
การกลับไปนั้นไปด้วยความสมัครใจนะครับไม่ได้มีการผลักดันหรืออะไรใดทั้งสิ้นจากส่วนราชการซึ่งทางฝ่ายปกครองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ว่าสิทธิชัย นินดาหลวงก็บอกว่าตอนนี้ก็สามารถ ควบคุมดูแลได้นะครับ มีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
ขณะนี้ในระดับจังหวัดก็ ถ้ายังไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ก็จะขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยช่วยเหลือต่อไปแต่ในเบื้องต้นขณะนี้จังหวัดยังดูแลสถานการณ์ได้ครับ
ครับคุณอัศวินครับชาวกะเหรี่ยงที่เข้ามาที่บอกว่าเบื้องต้น
ครับ
2,800 กว่าคนเนี่ยแล้วก็สมัครใจกลับไปส่วนหนึ่งแล้วก็ยังอยู่อีกประมาณ500กว่าคนเนี่ยตอนนี้พักอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ 2เกือบ 3,000 ก็ตาม กระจายกันไปครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเบื้องต้นที่ทั้งแม่สะเรียงทั้งขุนยวม แล้วก็ทางศพเมยครับก็กับพื้นที่
ครับ
ก็มีการกาง เต็นท์แล้วก็
อืม
ในบางส่วนก็จะไปหาที่ที่ปลอดภัยครับ
ครับ
ครับมันก็จะกระจายไปครับหลายหลายจุดนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับครับ
คุณอัศวินครับการอยู่ฝั่งไทยเนี่ยตอนที่ทางเมียนมามีการสู้รบกันมีการนำเครื่องบินไป ยิงหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเราได้เห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมครับ
มีเสียงครับมีเสียง ได้ยินเหมือนกันนะครับ
ครับ
ในช่วงที่มีการพิมพ์ดนตรีแล้วบางส่วนก็มีการจับภาพได้นะครับว่าเห็นเป็นแสงไฟจาก การระดมยิงครับ
ครับ
ซึ่งพม่าค่อนข้างในช่วงนั้นก็ รุนแรงนะฮะแต่ว่า ใน เมื่อวานก็มานะแต่ไม่ได้ทำอะไรคือคล้ายๆมาบินตรวจ การมาบินตรวจดูความเรียบร้อยของฝ่ายพม่านะครับแต่ก็
ครับ
ไม่ได้มีความรุนแรงเหมือนตอนแรกๆนะครับ
ครับโดยรวมแล้วสถานการณ์ชายแดนณวันนี้เนี่ยตึงเครียดไหมฮะหรือว่าเริ่มที่จะผ่อนคลายแล้ว
ซึ่ง ตอนนี้คลี่คลายฮะตอนนี้เริ่มคลี่คลายเหมือนกันนะครับคลี่คลาย
ครับ
ดีขึ้นแต่ก็ ถามชาวกะเหรี่ยงบางคน เขาก็ยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าก็ดูก่อนว่าจะกลับถ้าจะกลับไปนั้นมันต้องน่าจะ สถานการณ์น่าจะดีกว่านี้ส่วนเหตุการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นเรื่องสืบเนื่องจริงๆนะครับสืบเนื่องมาจากการที่มีเขาต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารในเมืองหลวงของพม่าเมืองสำคัญแล้วก็มันก็ลุกลามมาที่ชนชาวกะเหรี่ยงลุกลามถึงว่าเขาไปสนับสนุนให้กับกลุ่มพวกนี้แล้วก็ทำให้
ครับ
พม่าเองไม่ค่อยพอใจแล้วก็ถึงขั้นที่จะ นำกำลังเข้ามาใช้ความรุนแรงรวมถึง
ครับ
เรื่องของ อยากจะไม่ให้พวก ชนชาวกะเหรี่ยงเนี้ยได้สนับสนุนหรือว่าเชียร์ เป็นกองเชียร์ให้กับผู้ที่ประท้วงในเมือง ใหญ่ๆ
ครับจริงๆแล้วชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้เขาสนับสนุนชาวบ้านไหมครับสนับสนุน
ครับ
คนที่ออกมาประท้วงรัฐบาลทหารพม่าไหมฮะ
จริงครับอันนี้ ก็จริงครับเพราะว่าที่ รอบเมืองชานเมืองเวดีที่จังหวัดตากตอนแรกก็ สนับสนุนอยู่แล้วครับแล้วเคลื่อนไหวด้วยนะครับในช่วงนั้นที่แต่ต่อมาเมื่อพม่ามีการปราบปรามอย่างจังก็ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวมากขึ้น
ครับ อืม
ไม่ที่จะไปรวมตัวหรือว่าชูป้ายอะไรในลักษณะนั้นครับ
ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าแนวชายแดนยังดีอยู่นะฮะปัจจุบันนี้
ครับ ก็ครับไม่มีอะไรครับระหว่างไทยกับพม่านะครับ
ครับ
ส่วนที่การฝ่ายไทยต้องให้ดูแลผู้ที่ลี้ภัยเข้ามาก็เนื่องจากเป็นหลักสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วครับครับครับที่เราต้องปฏิบัติกับ
ครับ ครับครับ
ผู้ชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้ครับครับ
ครับขอบพระคุณครับที่มาพูดคุยนะครับคุณอัศวินครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอัศวินพินิจวงศ์นะครับเป็นผู้สื่อข่าว ซึ่งอยู่ที่จังหวัดตากก็จะรายงานสถานการณ์แม่ฮ่องสอนตากมันก็เป็นแนวชายแดนติดกันนะ
ครับ
เท่าที่ฟังดูคุณ สถานการณ์ก็ไม่ค่อยรุนแรงมากถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ <coughs> ที่จริงแล้วเรายังไม่เห็นภาพความรุนแรงนะครับเพราะที่จริงมันมีภาพความรุนแรง
ครับ
คือชายแดนเนี่ย
ครับ
มีคลิปออกมาในเมื่อวานนี้นะครับว่ามีการเหมือนกับว่าทางชาวกะเหรี่ยง
อืมฮึ ครับ
บอกว่ามาถึงชายแดนแล้ว ข้ามฝั่งแม่น้ำสารวินมาแล้วนะถึงฝั่งแดน ทหารไทยไม่ให้เข้าผมได้ดูคลิปทหารไทยผลักดันกลับอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่นายก
อ๋อครับ อืมอืม
ต้องชี้แจงวันนี้แล้วก็
อ๋อ
คุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศต้องมาชี้แจงวันนี้ด้วยว่า
ครับ
เราไม่ได้ผลักดันนะอะไรแล้วก็คุณอัศวินก็บอกว่าเขาเต็มใจที่จะกลับเองอย่างไรก็ตามมันก็มีหลักฐานอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันว่ามี
ครับ อืม สองทางอยู่นะ
สองทางอยู่
อ่าครับ
นะและเรื่องนี้ มันกระจายไปทั่วโลกแล้วว่า
ครับ
ไอ้คลิปนี้นะครับแล้วก็สำนักข่าวต่างๆก็ไปเล่นว่าทางการไทยเนี่ยผลักดันออกไป
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
นะครับ ดังนั้นไทยก็ต้องชี้แจงให้ดีแล้วก็ผมว่าถ้ามันจะมันโอเคกว่านี้ก็คือต้องเตรียมรับกันแล้วเพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าต่อไปเนี่ยกองทัพ
ครับ อืม
เมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยจะต้
ครับ
องโจมตีต้องสู้รบกันแน่ๆเพราะว่า
ต้องสู้รบกันแน่ อืม
วันนี้มีกองทัพอีก3กองทัพประกาศที่จะจับอาวุธลุกขึ้นสู้คือก่อนหน้านี้
หมายถึงว่าสู้กับรัฐบาลทหารพม่า
ลุกใช่ครับเพราะว่า
หนุนประชาชนที่ออกมาต่อต้าน
ถูกต้องฮะต้องวาง
อ๋อ
background ก่อนว่าก่อนหน้านี้กองทัพเมียนมากับชนกลุ่มน้อยต่างๆ20กว่ากลุ่มเนี่ย
ครับ
เซ็นสัญญา หยุดยิงกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอมีรัฐประหารปุ๊บ รู้สึกว่ากองกำลังต่างๆเนี่ยยังไม่มี reaction อะไร
อืมอืม
เพิ่งจะมี reaction เนี่ยมี KNU ก่อนกะเหรี่ยงนะฮะ KNU ก็ไปบุกฐาน
ครับ
ของกองทัพเมียนมาอย่างที่คุณอัศวินเล่า
พม่า อืม
เมียนมาก็เลยส่งเครื่องบินไปถล่มนะครับ
โจมตีเลย อืม
วันนี้มีอีก3กองทัพคือกองทัพของพวกโกก้างพวกเชื้อชาติจีน
ครับ อืม
มีกองทัพพวกอารากันพวกยะไข่และกองทัพพวกตะอางอยู่แถวรัฐฉานไทยใหญ่นะครับ3กองทัพเป็นกองทัพ
ครับ ครับ
พาราดอนภาพกองทัพพี่น้องประกาศที่จะจับอาวุธลุกขึ้นสู้ช่วยประชาชนอันนี้ประกาศจะช่วยประชาชน
โอ้โหประกาศชัดเจนเลย
บอกว่ากองทัพเมียนมาฆ่าประชาชน
อืม
เอาไว้ไม่ได้ต้องลุกขึ้นสู้นะครับ
ครับ
แต่มันก็จะมีปัญหาเหมือน KNU เพราะว่ากองทัพพวกนี้ไม่มีทัพทางอากาศ
อืม
นะฮะมี
อ๋อมีแต่ภาคพื้นดินอย่างเดียว
ทัพอากาศเนี่ยมันอาจจะมีแต่ว่ามันไม่แข็งแกร่งแต่ว่าสู้กองทัพเมียนมาไม่ได้ มันจะต้องโดนถล่มด้วยทางอากาศแน่นอนแล้วคนที่จะซวยก็คือประชาชนเพราะว่าการถล่มทางอากาศเนี่ยมันไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ใช่ครับ
ครับ อ๋อ ปูพรมทั่วนะ มันไม่สามารถ mark จุดได้เพราะประชาชนอาศัยอยู่ทั่วไปด้วย
นะแต่ ใช่ครับแต่สามกองทัพเนี่ยมันไม่ได้ติดกับประเทศไทยนะฮะ
อ๋อครับ
มีบางส่วนติดแต่ว่าไม่ได้มากเท่า KNU นะครับคือถ้ากองทัพเมียนมาถล่มกะเหรี่ยง KNU มากขึ้น
ครับ
ไทยเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือให้มันมากกว่านี้
รับมือคือหนึ่งรับมือผู้อพยพใช่ไหม
ใช่ครับรับมือผู้อพยพหนึ่งรับมือเรื่องภาพลักษณ์ประเทศว่าจะมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ชายแดนผลักดันกลับหรือเปล่า
ครับ ผลักดันไปอีกไหม
นะเพราะว่าส่วนกลางเนี่ย อาจจะไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่รับมือยังไงครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแผนฉุกเฉินว่าจะรับผู้อพยพยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืมอืม
ตอนนี้ก็เริ่มมีการแสดงอาการว่าจะต้องประสานงานระหว่างมหาดไทยบ้างกระทรวงต่างประเทศบ้างเพราะว่าหน้าที่ชายแดนเนี่ยมันเกี่ยวคาบเกี่ยวกับหลายประเทศคือหน้าที่หลักๆเนี่ยเป็นของกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ ของมหาดไทยด้วยของกระทรวงกลาโหม
ของ กลาโหมด้วยแต่วันนี้กระทรวงต่างประเทศมาชี้แจง
ครับ อืม
นะฮะก็ต้องดูกันต่อไป
อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ เรามีภาพเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าฝั่งไทยเนี่ยมีรถบรรทุก
ครับ
เสบียงส่งไป
ฮะ
ช่วย
ข้าว
ช่วยทหารพม่าไง
ปริศนา 700 กระสอบ
ข้าวปริศนานี่ไงมันก็เลยแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีข่าวอีกว่าชาวกะเหรี่ยงเข้ามาทหารไทยผลักดันกลับไป
ครับ
มันก็มีภาพเหล่านี้ออกมามันก็เลยไม่เป็นผลดีต่อประเทศไทยเพราะว่าอย่างที่คุณบอกว่า
ฮะ แล้วยังมี ฮะ
ภาพออกไปทั่วโลกแล้วใช่ไหม
ครับก็มีข่าวที่วันสองวันก่อนก็มีกองทัพเมียนมา
ครับ
ฉลองวันกองทัพแล้วก็มีทูตทหารไทยไปร่วมกับบางประเทศ
ใช่ อืมอืม
ก็คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันในประเทศไทยนะครับว่ามันเหมาะสมเหรอ
ครับ ครับ
สนับสนุนหรือเปล่านายก ก็ออกอาการ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็ต้องมาชี้แจงนะฮะ
ในแง่ของประเทศไทยซึ่งเราอาจจะต้องวางตัวเป็นกลางเนี่ยเมื่อเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ย มันเราควรจะวางตัวอย่างไงถ้าเป็นแบบนี้
คือวางตัวยากครับประเทศไทยเพราะว่าเราเป็นประเทศที่มีชายแดนติดกับพม่าเมียนมาในยาวที่สุดแล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ากองทัพเนี่ยจะสนิทกับ กองทัพเมียนมาอย่างเดียวนะ
ครับ
มันมีเรื่องที่ต้องรักษาอธิปไตยกันด้วย
อืม
คืออย่างกรณีของเมียนมากองทัพเมียนมาส่งเครื่องบินไปถล่ม KNU นะครับ
ครับ
ตอนนี้มันยังไม่มีเรื่องมันมีเฉพาะว่าประชาชน พลเรือนหนีเข้ามา ต่อไปเนี่ยสมมุติว่ากองทัพเมียนมายิงงาน
ครับ อืม
ปูพรมกันแล้วมัน ทะลักเข้ามาไทยอย่างเงี้ย
อืมอืม
กองทัพจะมีปฏิกิริยายังไง
ครับ
ครับกองทัพจะประกาศท่าทีเป็นปฏิปักษ์เลยไหมหรือว่า จะนิ่งเพราะว่าเคยมีกรณีที่ว่าตอบโต้กัน
อืม ครับ
นะพม่ายิงถล่มชนกลุ่มน้อยแล้วก็มันทะลักเข้ามาในไทยไทยยิงสวนเข้าไป
ครับ อ๋อ
เกือบจะเป็นสงครามย่อยๆระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพเมียนมาอยู่เหมือนกันเคยมีมาแล้วนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาคือถ้าจำไม่ถ้าย้อนกลับไปปี
เคยมีมาแล้วในอดีต
2553 นะครับตอนนั้นเนี่ยกองทัพเมียนมากับมีการยึดเมืองมีวดี
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดกันนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยกองทัพกะเหรี่ยงก็มีเนี่ยแหละมีเรื่องการมีราวยึดเมียวดีกว่ากองทัพเมียนมาจะยึดคืนมาได้นะฮะก็ลำบากฝั่งไทยด้วยก็จับตากันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
สถานการณ์แบบนี้มันจะอาจทำให้เกิดการยึดเมืองชายแดนสำคัญต่อไปด้วย
อืม
มีความเป็นไปได้นะครับถ้ามันลุกลามไปแล้วมันจะกระทบต่อคนไทยชายแดนมากขึ้น
ครับ ครับ
การค้าชายแดน
ครับ
นะครับชีวิตพี่น้องชายแดนซึ่งมีบ้านมีเรือนติดกับแม่น้ำพรมแดนมีคนเมียนมา
แม่น้ำสารวินใช่ไหมแม่น้ำเมย
ครับทะลักเข้ามาอะไรอย่างนี้
ครับ
มันจะกระทบต่อพี่น้องชาวไทยยังไงโควิดอะไรอย่างนี้
ครับ โควิดเองก็ป้องกันแทบจะไม่ได้อยู่แล้วอย่าลืมว่าการข้ามฝั่งไปมาหาสู่กันของคนสองประเทศเนี่ยแค่แม่น้ำใช่ไหม
ครับ ครับ
บางส่วนแม่น้ำกั้นบางส่วนแค่พรมแดนกั้น
แค่เดินเข้ามาก็ได้นะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่น้ำบางส่วนก็ไม่ได้กว้างมากอย่างสารวินเนี่ยแป๊บเดียวครับข้ามแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่า
ครับ ครับ
ทั้งสองฝั่งเลยก็เป็นป่าดังนั้น
อืม
มันข้ามมามันก็ต้องเจอเจ้าหน้าที่อยู่แล้วที่ลาดตระเวนแต่นั้นเจ้าหน้าที่ส่วนกลางก็ต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามีวิธีการปฏิบัติยังไงเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ครับ ในฐานะที่เราทำข่าวรายวันอยู่เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นว่าส่วนราชการโดยเฉพาะส่วนกลางจะ action เรื่องนี้เท่าไหร่นะใช่ไหม
ครับดูนิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่
เพิ่งมีกรณี
นะ
นี้ที่เมื่อวานมีภาพว่าชาวกะเหรี่ยง
นะ
พยายามเข้ามาขอความช่วยเหลือ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราเห็นภาพเมื่อกี้มีทั้งข้ามแม่น้ำมีทั้งนั่งเรือมาจำนวนมากเลยเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้ฮะ
ครับก็มีคนเจ็บ
ครับ
มีคนเจ็บด้วยเราก็รับไว้อย่างนี้แล้วก็ เรื่องการสร้างที่พักพิงเนี่ยผมว่าจำเป็นจะต้องเตรียมไว้แล้วนะครับ
ของที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยศูนย์ช่วยเหลือผู้พักพิงเนี่ยไม่เพียงพอนะถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่เพียงพอหรอกครับคือมันมีอยู่แต่ว่า
ครับ
ชาวกะเหรี่ยงที่อพยพเข้ามาเนี่ยก็มีอยู่ในเมืองไทยยังไม่กลับ
ครับเดิมก็มีอยู่แล้ว
เป็นแสนเกือบเป็นแสนประมาณ 90,000 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเลขประมาณ
ครับ
80,000 90,000 นั่นแหละนะฮะถือว่าเยอะพอสมควรตามแนวชายแดน
อืม
ถ้าทะลักเข้ามาอีกอย่างตอนนี้ตัวเลขล่าสุดนะครับรวมแล้วนะครับที่ข้ามมาเมืองไทยเนี่ย 10,000 แล้วนะครับ
10,000 คน
10,000 นะแต่ว่า 10,000 เนี่ยไม่ได้รวมที่กลับไป
10,000นี่เฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ใช่ไหม
เฉพาะเหตุการณ์ตอนนี้ตั้งแต
อ๋อ่
ถล่มเมื่อสุดสัปดาห์นี้
ครับ
ถล่มฐาน KNU สุดสัปดาห์นี้นะครับจนถึงตอนนี้ 10,000 คนนับได้นะครับ
อืม
แล้วก็มีกลับไปบ้างที่เรียกว่ากลับไปบ้างแล้วก็มีข่าวว่าถูกผลักดันกลับไปบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ตัวเลข 10,000 อาจจะมากกว่านี้
ครับ
นะครับ
แต่ว่าถ้าตัวเลขทางราชการอย่างนักข่าวเรารายงานเขาบอกว่ามีประมาณ 2,897 คน
วันเดียว
อ๋อนี่เฉพาะวันเดียวใช่ไหมอ๋อครับครับ
ครับตัวเลขวันนี้คือตัวเลขวันเดียว
นี่หมื่นกว่าคนอย่างที่คุณกรกฤตรายงานนี่คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ถล่ม
ครับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ครับ ดังนั้น ต้องเตรียมสถานที่แน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าในอนาคตถ้าดูสถานการณ์ในพม่าในเวลานี้แล้วค่อนข้างที่จะพัฒนาไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้นได้
ครับ ครับ อย่างน้อยก็เตรียม สถานพยาบาล
ครับ
อย่างไรผู้อพยพเนี่ยนะครับ ข้ามป่ามาถ้าอย่างที่ผมบอกคือฝั่งสารวินเนี่ยมันเป็นป่าทั้งนั้นแล้วก็ต้องหนีตาย
อืม ครับ
จับ พัดลูกพัดหลานหอบข้าวหอบของมาเหนื่อยสารพัด
ครับ
ผมว่าตามหลักมนุษยชนเนี่ยก็ รับเข้ามาก่อนอยู่ตามแนวตลิ่งมันก็มีพื้นที่อยู่นะก็
อืม ครับ
ให้น้ำให้ท่าอะไรพักคือ
พักได้
ต้องเอาใจเขาไม่ใส่เอาใจเขามาใส่ใจเราผมว่าการถล่มทางอากาศเนี่ยมันน่ากลัวอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
ทุกวันนี้เนี่ยอย่าง7รายที่เข้ามารักษาตัววันนี้คือไปอยู่ที่โรงสถานีอนามัย
อืม
โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลซึ่งมันไม่มีเพียงพอหรอกเพราะว่า
ใช่เพราะ มันไกลครับถ้าเคยไปสบเมยนะครับเคยไปที่แถวแถวจุดนั้นอ่ะ
ครับ
กว่าจะเดินทางเข้าอำเภอนะใกล้สุดผมว่าคิดว่าเป็นแม่เสลียงที่มีอะไรที่มันพร้อมนะครับก็เป็นชั่วโมงอยู่
ครับ ครับ
ลัดเลาะภูเขาไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่เตรียมพร้อมเนี่ยก็จะได้แค่สถานอนามัยซึ่ง
อืม
ผมว่าการอาการบาดเจ็บจากสงครามเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บธรรมดานะฮะอาจจะมีบาดเจ็บจะมีบาดแผลอะไรด้วยแผลใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับแต่ว่าเราต้องระวังจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยอาจจะเป็นทหารของ
ครับ
KNU ซึ่งถ้าเรารักษาขึ้นมาเนี่ย
อืม มีเรื่องอีก
ฝั่งมีเรื่องอีกนะฮะเราก็ต้องหาวิธีจัดการระหว่างการรักษาพลเรือนจริงๆกับ
อ๋อครับ คือต้องเช็คให้ดีสิอย่างนี้
กองกำลัง ก็ต้อง
ว่าเป็นทหารกะเหรี่ยง
ครับ
เคยูหรือเปล่าหรือว่าเป็นชาวบ้านชาวกะเหรี่ยงธรรมดา
ฮะ แต่เราก็ต้องรักษาตามหลักมนุษยชนเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีหลักปฏิบัติยังไงจะต้องบอกโลกยังไงจะต้องไป
ครับ
อธิบายกับเมียนมายังไงเพราะต้องอธิบายกับเมียนมาเพราะว่าเมียนมาเนี่ยมักจะเล่นงานเรา นะตอบโต้เราในกรณีที่มีปัญหาพวกนี้นะครับอยู่สถานะของไทยเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อืม ครับ เอามินออนไลน์เองผู้นำการปฏิวัติก็สนิทสนมดีกับ บิ๊กในบ้านเราเนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าเป็นอย่างนั้น
ผมว่าเนี่ยไอสถานการณ์ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดตอนนี้คือการปะทะระหว่างเมียนมากับเมืองไทย
ครับ
คือแม้ว่า หน่วยงานหนึ่งจะสนิทกับกองทัพเมียนมาแต่อีกหน่วยงานหนึ่งอาจจะไม่สนิทกันก็ได้คือแบบผู้ปฏิบัติการอะไรพวกนี้นะแต่ว่าในรัฐบาลนี้ผมคิดนะผมวิเคราะห์นะค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเดียวกันหมายถึงว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆคิดเห็นไปทางทิศทางเดียวกันเพราะว่านำเหมือนนำโดยคนคนเดียวกันอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ ครับ
แล้วก็กองทัพกับรัฐบาลก็เป็นพี่เป็นน้องกันพูดง่ายๆผมว่า
ครับ
ถ้ามี reaction อะไรก็ปฏิบัติมีปฏิกิริยาไปทางเดียวกัน
ย้อนถามคุณกรกฤตนิดหนึ่งการรักษาทหารกะเหรี่ยงที่บาดเจ็บเนี่ย
นะ
ถึงแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บและเข้ามารักษาฝั่งเรามันมีผลนะมันมีผลอะไรกระทบต่อประเทศถึงขนาดนั้นเลย
คือความการปะทะกันระหว่างชนกลุ่มน้อยกับกองทัพเมียนมาเนี่ยมันมักจะมากระทบไทยตลอดมันมีกรณีพวกนี้นะฝั่งทหาร
ครับ หาว่าเราไปช่วย
ทหารว่าเราไปช่วยอะไรอย่างทำนองนี้นะครับ
อ๋อครับ อืมอืมอืม
ซึ่งบางทีมันก็มีมูลอยู่นะครับเพราะความขัดแย้งเนี่ยบางที
ครับ
มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ประเทศไทยนะฮะอย่าให้ลงเลยเพราะว่า
ครับ อืม
มันลึก
ครับ
อันนี้ มันมีวิธีแก้คือให้องค์การสหประชาชาติมาช่วยเป็นคนกลางนะฮะเพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ได้เซ็นสนธิสัญญาผู้ลี้ภัย
ครับ อืม ครับ
ของระดับโลกคือ อนุสัญญาว่าด้วยผู้ลี้ภัยของเจนีวานะครับดังนั้น องค์การสหประชาชาติจะมาทำงานเมืองไทยเนี่ย UNHCR เนี่ยก็ทำลำบาก
ครับอ๋อเพราะไม่มีสนธิสัญญาตรงนี้
เพราะว่า ใช่ครับก็แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องความอิหลักอิเหลือระหว่างเดี๋ยวพม่าโกรธชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยโกรธเดี๋ยวโลกโกรธประเทศไทยผมว่าเอา
อ๋อ ครับ
UN เข้ามาช่วย
อ๋อปลอดภัยที่สุด
จะปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืมอืมอืมครับอ่ะก่อนที่จะจากกัน สถานการณ์ณวันนี้ในเมียนมาเป็นยังไงบ้างฮะล่าสุด
วันนี้นะครับเสียชีวิตรวมแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มานะครับ510 คน
ครับ
นะครับ ความรุนแรงก็ยังมีขึ้นเรื่อยๆนะครับทหารเมียนมาก็ยังไปไล่จับผู้ประท้วงตามบ้านแล้ว
ครับ อืม
นะครับคือ คิดว่าเพราะอิทธิพลโซเชียลมีเดีย เห็นหน้าเห็นตารู้ว่าเป็นลูกเต้าบ้านใครไปไล่จับมานะครับ
ครับ ครับ
บางทีก็มีคลิปหลายคลิปที่ออกมาเราลงไม่ได้เป็นคลิปที่ค่อนข้างรุนแรงก็ยิงกันสดๆร้อนๆตรงนั้นเลยนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ประชาชนก็ไม่ยอมแพ้
ครับ
ก็ยัง ลุกขึ้นสู้ไม่ท้อถอยเลยอย่างเช่นวันนี้เนี่ยบางเมืองก็สู้โดยวิธีการเอาขยะไปทิ้ง
อืม ครับ
ในตามถนนเพื่อที่จะให้แบบรัฐบาลทำงานไม่ได้ให้ทหารเคลื่อนไหวช้าหรือว่าต้องมาเก็บกวาดอะไรพวกนี้
อ๋อ เก็บกวาดขยะก่อนแล้วก็บอยคอตไม่ซื้อหวยรัฐก็มี
ไม่ซื้อหวย
โอ้ตรงนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ
<laughs> เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะ
หวยนี่คือเป็นรายได้หลักของรัฐบาลเขาด้วย
ใช่เหมือนประเทศไทย
เหมือนเรา
คนพม่าคนเมียนมาก็ชอบเล่นหวยเหมือนบ้านเรา
อืมครับ
หวยก็มีทุกที่เพียงแต่ว่าคนเมียนมาหักใจไม่เล่นหวยได้
อ๋อพร้อมเขาคือพร้อมใจกันทั้งประเทศเลยนะ
เขาเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่พร้อมประเทศไม่ทั้งประเทศแต่ว่ามันรุนแรงมากจนกระทั่งหวยเหลือ
อ๋อ
หลักหลายล้านแล้วก็ผู้ขายหวยบอกว่าสงสัยต้องเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่น
โอ้ถึงขนาดนั้นเลย
ไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อจริงๆเหลือบานบางคนลงทุนซื้อหวยมาจากรัฐบาลซื้อมาจากกองสลากเนี่ยนะ
ลงทุนไปเหลือบานเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ใช่ ก็เหมือนบ้านเรา
ครับ
ครับ
ซื้อมากองสลาก
ซื้อมาแล้วขายไม่ได้
ไม่มีใครซื้อ
อืมครับ
สลากเหลือรัฐก็อุตส่าห์เลื่อนเวลาออกสลากไป2 ครั้งแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่มีใครซื้อ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
นะฮะก็ยังไม่มีใครซื้อ
นี่ก็เป็นมาตรการที่เขาตอบโต้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันก็เป็นรายได้รัฐ
อืมอืม ครับ
ผมคิดว่าก็เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงรัฐบาลทหาร
ครับ
อย่างหนึ่งครับ
ครับอ่ะหลายเหตุการณ์ในพม่านะครับยังต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาชายแดนเนี่ยต้องกระทบประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ แน่นอนครับแน่นอน
เอาเป็นว่าถ้ามี เหตุการณ์อัปเดตอะไรเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยเมียนมาไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่ฮ่องสอนฝั่งจังหวัดตากอะไรก็เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบเป็นระยะระยะนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกับคุณกรกิจต้องลาแฟนเพจไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลา
ครับ
6 โมงเย็นกว่าๆวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story